สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Godji Family กับช่วงกาจีแค่วันออกของมาวันไม่ได้มาโม้ให้มากดไลค์กด subscribe กันให้ชอบมันแหละ
เอาละครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Godji Family กับช่วง
ก๊อตจิขี้อวด
<laughs> วันนี้เอาอะไรมาเพื่อนครับ
ปืนฉีดน้
เอาปืนฉีดน้ำไฟฟ้านะครับทุกคน นี่ electro electric gun นะครับ water gun นะ เป็นปืนฉีดน้ำนะ โอ้ซื้อมาจากไหน
ำซื้อมาจากวัดหลักสี่
วัดหลักสี่นะครับ ไปไปมาครับ วัดหลักสี่ไปเที่ยววัดงานวัดวัดหลักสี่มานะครับ แล้วก็ไปเจอปืนฉีดน้ำอันนี้มานะโอ้โห เห็นแล้วก็ชอบเลยใช่ไหม ใช่เลย โอ้โห ราคาเท่าไหร่นะ <laughs> ทำไมเราต้องเสียงเบา ดีอยู่ <laughs> โอเค โอเค เรามาดูกันก่อนว่าข้างในมันเป็นยังไง จริง ๆ อันเนี้ยมันมันเป็นสีขาวเนาะ แต่ข้างในมันเป็นสีแดงเนาะ แต่กล่อง
ใช่มัน
กล่องเขาบอกว่าเขาจะเขียนเงี้ยหายหาอยู่ตั้งนานนะ เขียนดอเด็กไหนดูดอเด็กเขาหน่อยโชว์ดอเด็กเขาหน่อยเนี่ยดอเด็กบ้าบอดอเด็ก
นึกว่าถอถุง
<laughs> ดูไม่รู้ว่าคืออะไรอ่านี่
อันนี้
ฝั่งนี้เป็นสีขาว
วิธีใช้
อันนี้ อันนี้วิธีใช้ครับ เติมน้ำตรงนี้ แล้วแล้วน้ำจะออกตรงนี้นะครับ อันนี้ใส่ถ่านนะ นี่เขาบอกว่าหกขวบขึ้นไปนะ แล้วก็เป็นเป็นแบบชาร์จแบตเนาะ
อัน
แล้วก็อันนี้เป็นแบบไฮอันนี้แบบเป็นน้ำน้ำนะ อันนี้เป็นน้ำ waterproof กันน้ำ แล้วก็อันนี้คือแบบ แบบว่าไม่อันตรายนะ เป็นปืนฉีดน้ำอ่ะเดี๋ยวเราแกะดูเลย ถามเขาดูแล้วเขาบอกว่าลายนี้ไม่มีนะ ก็เลยได้มาสีแดง
แล้วแล้วแล้ว มีอยู่สองสี
แกะแกะแกะ เออ มีสีขาวกับสี
อ้าวอ้าวอ้าวเอาใส่
สีขาวกับสีแดง นี่นี่เออแกะมาแล้วครับ เป็นยังไงโอ้อยู่ในอยู่ในซองกันกระแทกนะครับ มีอะไรอยู่ข้างใน อะไรอ่ะ
มีไขควงกับไอ้นี่
อ่า ไขควงกับที่ชาร์จแบตนะ อ่านู่น หมดยังหมดยัง
หมดแล้ว
หมดแล้วนะครับ อ่าดูปืนปืน
อันนี้เก็บ
อ่านี่เก็บไว้ก่อนนะที่ชาร์จ เอาละ
เอา
ปืนออกมาแล้วอ๋อ บีบบีบไหนไหนบีบบีบให้เพื่อนฟัง อ๋อซื้อมาเพื่อต้องการที่บีบนะ ไม่ใช่
<laughs>
อันนี้ อ่าเรามีการกระแทกนะ อย่างดี เอาแล้วครับ นี่ โอ้ยโอ้ยมีน้ำออกมาด้วยทุกคน มันจะเป็นแบบ เป็นแบบปุ๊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 บนะ ไม่ได้เป็นเส้นเดียวยาวๆนะ
มีเสียงด้วย
มีสิเออมีเสียงนะ นี่ก็คือเอาน้ำใส่ตรงนี้นะ นี่ เอาน้ำใส่ตรงนี้ แล้วก็เอาแบต
แต่ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่
ไหนปิดกดลงไป อ๋อ มันก็ไม่ได้แน่นอะไรมาก เพราะมันมีรูตรงนี้ด้วย มีรูให้น้ำให้ลมมันในนี่ อ๋อแล้วก็มีนี่นะ มีลูกยางนี่ เติมน้ำแล้วเดี๋ยวมันก็แน่นมาก อ่ะเรามาดูกันว่าตรงนี้ตรงนี้นี่ไงอ่ะไขน็อตนะ เด็กที่ต่ำกว่าหกขวบก็ไม่น่าไขได้นะเดี๋ยวเรามาไขดูกันว่าแบตเป็นไง ไปไหนแล้วเขาแถมไขควงมาให้หนึ่งอัน
ใช่
นี่นะอ่ะแกะดูหน่อย
ไอไอไอสายชาร์จเอาเก็บก่อน
อ่านี่เราก็แกะดูก่อนฮะว่ามันเป็นยังไงนะ เอาละครับ
ใส่มาให้ยัง
อ่านี่ครับ นี่อันนี้ก็คือถ่านนะนี่ แล้วก็เป็นที่ชาร์จแบบนี้นะเป็นถ่านแล้วก็เป็นที่ชาร์จแบบนี้นะ เขาบอกว่าอยู่ได้ประมาณครึ่งชั่วโมงมั้งเป็นเอ้ยนี่ไงอ๋อมีบอกด้วยเป็น
เออ
ดี ซี นะครับเป็นถ่านถ่านถ่านชาร์จนะ เจ็ดจุดสี่ โวลต์ โห
อืม
เจ็ดจุดสี่ โวลต์นะครับทุกคนเห็นไหมเอ่ยเนี่ย ดี ซี
มันมีน้ำออกมาด้วย
มันเป็นกาวหรอกมันเป็นกาว
อ๋อ
สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับห้าร้อยมิลลิแอมนะครับอันนี้ห้าร้อยมิลลิแอม สามจุดเจ็ด โวลต์ครับ อันนี้ใช้ สามจุดเจ็ด โวลต์แต่ที่เขียนข้างล่างเป็นเป็น ดี ซี เจ็ดจุดสี่ โวลต์นะครับอันนี้เป็นที่กันน้ำนะเนี่ยเป็นเป็นลูกยางกันน้ำนะแต่ไม่รู้จะกันได้จริงหรือเปล่า เอาพอแล้วมั้งไม่ต้องเต็มหรอก เดี๋ยวเราลองลองปืนเฉยๆเอาปิดฝาก่อน
ไม่แน่นด้วย
ปิดปิดฝาน้ำนี่สิ เอายิงไปทางอื่นนะไม่อย่าไปยิงปลานะ เป็นไงออกไหมนี่ไงเอามาแล้วครับทุกคนอ่ายิงเป็นแบบจึ๊ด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 นะ ตอนแรกที่มันไม่ออกเพราะว่ามันมีอากาศอยู่ อ่า โอ้ย
โอ้สูงอยู่ไกลอยู่
สูงไกลไหม เดี๋ยวเดี๋ยวหันหันไปทางนู้น อ่าไหนลองยิง โอ้
โอ้ยน้ำหมด
เอาเหรอน้ำหมดเร็วขนาดนั้นเลยเพราะว่าเรากรอกไปน้อยนะเราต้องกรอกเข้าไปอีกนะไปเลยว้าว โอ้ ไหนไหนยิงไปถึงไหน โอ้แรงนะครับแรงอยู่แรงอยู่ ตรงนี้ถึงไหมจากตรงนี้ ถึงไหมถึงรถไหม โอ้ไหนยิงสิ โอ้ถึงรถนะครับทุกคนถึงรถเลย ไกลอยู่นะ ประมาณห้าเมตรได้ ห้าเมตรได้ทุกคนห้าเมตรได้ โอ้ไกลอยู่ไกลอยู่
โดน
โดนโดนตรงนี้ก็โดนนะไปเร็วไปเร็วไปเร็ว โอ้ โอ้สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับทุกคนโอ้ เป๊ปซี่เป๊ปซี่ไปแล้วโอ้โอ้ นี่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  เฮ้ยเป๊ปซี่วิ่งเอาเลยไหนเราต้องไปยิงเป๊ปซี่แล้ว เป๊ปซี่เป็นเป้าหมายของเรา ตามไล่ล่านะครับ มี item drop ไหม item อ่ะ มี item drop ไหม item มี drop ไหมก็คือน้ำนั่นเองครับถ้าน้ำหมดเราต้องไป drop น้ำนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเรือเรือรถน้ำ กูกูแอบยิงกู เฮ้ยกูมาแล้ว กูมาแล้วโอ้ยปืนปืนกูแรงกว่าเรียบร้อยเปียกแน่ก็จิ เอา เรียบร้อย <laughs> เอาสู้สู้กับกู <laughs> ไปแล้วไปแล้วของกูแรงกว่าของกูแรงกว่า ของกูแรงกว่าแล้ว เฮ้ยโดนเป๊ปซี่ โดนเป๊ปซี่แล้ว
เอ้ยหก
ไหนไหนกูของกูแรงกว่าเปล่าสู้กับกูอ่ะ อ๋อ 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 เรียบร้อยเป๊ปซี่โดนยิง ซี่โดนยิงเหรอของกูแรงกว่าของกูแรงกว่ากูหันหลังมาสู้อ๋อ เปียกอ่ะ โหแรงนะครับกดกดทีเดียวนะแล้วมันก็รัวออกมาเลยนะ
กดค้างได้
อ๋อกดค้างมันก็จะยิงแบบนี้จิ๊ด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 
เปียก
เอาหมาหมา โอ้จะยิง ยิงบนสะพาน พี่พี่พี่โอ้โหไกลไกลมากเลยทุกคน
หันขึ้นอ่ะ หันขึ้นไกลกว่า
นี่ โอ้สู้สู้ตัวกู <laughs> ตัวกูแล้วโอ้เปียกเลยตัวกูเอาเปียกถนนแล้วโอ้แรงแรง โอ้แรง โอ้
ใส่ไม่ขาวยังไง
ไหนไหนไหน
อันนี้ไม่ได้เสร็จแล้ว
โอ้ยิงมะขามกลัวยิงไม่โดนขนาดนั้นเลยเหรอโอ้ยตัดขาดทุกคน
ไม่โดน นี่ไง
โอ้ยิงขาดเลย ยิงขั้ว ยิงขั้วมะขามขาดเลยอ่ะโอ้โหโหดจัด
ไม่โดน ไม่ฝาก
ไหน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 ยิงอันนี้ดิอันนี้อันนี้โดนไหมอันนี้
อันนี้เหรอ โอ้อันนั้นน่าจะไม่โดนนะไม่โดนโดน
โอ้โดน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  ไม่ขาดนะ
โอ้ไม่
ไม่ขาดนะก็แรงอยู่แต่ก็ไม่ได้เจ็บนะก็คือเล่นแล้วสนุกนะ โอ้จอจอ โอ้ยิงปัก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 เลย
อ้อหมดแล้ว
น้ำหมดนะครับโอ้ต้องไปหา item น้ำมา drop นะครับ เจ็บไหม
เออนิดนึง
เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
นะมันก็ปุ๊บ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  เย็นเย็นสบายใจ <laughs> ยิงเข้ารูจมูกตัวเอง <laughs> เอาละครับไปหา item น้ำมา drop ครับ ที่ต้องพกน้ำไปด้วยตลอดเวลานะยิงแป๊บเดียวน้ำหมดเลยนะ ก็คือข้อเสียคือน้ำหมดไวนะครับทุกคนเพราะมันยิงมันเกิน เจ้าปืนฉีดน้ำแบบ automatic นี้เป็นไงบ้างครับดีไหม
เออดีอยู่ได้น้ำก็ฉีดได้นานอยู่
อ่าฮะแต่ว่าน้ำหมดเร็วไปหน่อยนะ
ใช่
ก็คือเราต้องพกขวดน้ำติดตัวไว้ตลอดเวลาเพื่อเติมนะ
แต่แต่ก็แรงอยู่นะ ได้มาขามมาหนึ่งอ่ะ
ได้มาขามาหนึ่งก็ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ด้วย
กด subscribe น้องก๊อตจิด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
เพื่อนครับที่รักขอบคุณที่คอยติดตามสนับสนุนช่อง Godji Family ไม่เคยห่างทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกแชร์ทุก subscribe เป็นพลังใจสำคัญ เป็นพลังใจสำคัญ